น้ำพริกอันนี้อร่อยนะเนี่ย ที่แม่พูดตามมาอร่อยอร่อยจริง
ได้ปะโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ดูดิ
ใน ในเรื่องอยู่
นี่ตัวนี้ตัวใหญ่นะนี่โชว์หน่อยเพื่อน
นี่ครับ นี่ให้ดู
นี่
ใหญ่อยู่ตัวนี้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้โห
ตัวใหญ่อยู่ไอ้เพื่อน
ปลาช่อนตัวใหญ่เว้ย อือหือเอ้ยปลากั้งครับทุกคนปลากั้ง
อืม ปลากั้งปลากั้ง สวัสดีครับ ผมพุฒิชุพงษ์นะครับ
สวัสดีครับ ผมดิดนะครับผม
สวัสดีครับผมน้องหนุ่มนะครับ
จากช่องอะไรพี่หนุ่ม
จากช่องคนเดินทางครับผม
ในวันนี้เราทั้งสามคนเนี่ยได้เดินทางเข้ามาด้วยกันนะครับ ซึ่งป่าในแถวๆนี้อากาศครึมๆนะดิดนะ
ใช่ใช่วันนี้เนี่ยอากาศดูครึ้มๆนะครับทุกคน
คล้ายๆเหมือนฝนจะตกนะครับพี่ๆกว่าจะเดินหาที่พักได้นี่ก็
ใช่
ถือว่านานเหมือนกัน
นาน
ใช่
แล้วก็ป่าค่อนข้างจะรกพอสมควรในบางจุด
รกพอสมควร แต่ว่าจุดที่เราเลือกที่จะสร้างที่พักในวันนี้นะครับพี่ๆเป็นมุมที่ป่าไม่ค่อยรกเท่าไหร่เอาจะออกโปร่งๆนิดนึงนะ
ใช่ครับ
พวกเราทั้งสามคนได้มองไว้ว่าจะสร้างเป็นระหว่างจุดนี้ด้วยกันนะ ซึ่งไอ้ต้นไอ้ต้นนี้รู้สึกเหมือนคล้ายๆจะเป็นพวกต้นปอนะครับ
ใช่ครับผม
ผิวของเขามันจะหยาบๆหน่อยนะครับพี่ นะครับทุกคนเดี๋ยวถ้ายังไงก็มารอติดตามคลิป ของเราทั้งสามคนว่าวันนี้เราจะทำกันเสร็จหรือเปล่านะครับ เพราะว่าในช่วงเวลานี้ก็ประมาณเกือบจะบ่ายสามโมงแล้วด้วยกันนะ มันค่อนข้างที่จะกินเวลาไปเยอะนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเราก็มาลุยกันเลยนะพี่หนุ่มดิด
ใช่ลุยเลยครับผม
ครับผม
ครับ ตอนนี้เนี่ยเราทั้งสามคนก็ต่าง แยกย้ายไป ตัดไม้นะครับ เป็นไม้ไผ่นะ ซึ่งป่าบริเวณแถวๆนี้ ไม้ไผ่จะแตกต่างจากคลิปก่อนที่ผมไปขัดห้างนะครับพี่ๆ จะเป็น ลำต้นลักษณะกลางๆนะครับ ต้นไม่ค่อยใหญ่มากนะ แล้วก็ตามร่องห้วยบริเวณด้านล่างนี่จะรู้สึกเหมือน ไม่มีน้ำนะครับ น้ำไม่ไหลนะ น้ำจะไหล อยู่ช่วงข้างล่างสุดนี้นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยว จะหาตัดไม้ แถวๆบริเวณตรงจุดนี้ทัก หนึ่งลำสองลำนะครับทุกคน
ตรง
ใช่ท่อนใหญ่นะที่นี่
พี่หนุ่มเราเอา
มันเลิกเลยแต่ละท่อนไม่ไผ่
เราเอา ไอ้ตัวนี้เป็นเสาปะ
เออได้นะแก่
นะ ลำเนี้ยนะเพราะลำนี้มันลำ
ฮะ ถ้าไผ่แก่แก่เหมือนคนที่บ้านเลย
กินไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
ดื่มเลยถ้ากินไม่เป็นอ่ะ
กระดกเลยนะพี่หนุ่ม
เราก็ดกเลย เอ้ยบ่ายช้างร้องเยอะนะเดินมาเมื่อกี้เกือบโดนเลย ไม่กินแล้วหรอ
เดี๋ยวต่อไปเราก็เริ่มขาดเลยนะพี่นะ
อืม
เดี๋ยวเราจะ
ต้อง
เราจับตรงนี้ก่อน
ขุด ต้องขุดหลุมก่อน
เนี่ยเราค่อยขุดเนี่ยเราจับให้เป็นตัว L ก่อน
ไปเอากันละ
ตัว L ก่อนแล้วก็เราจะได้ขุดหลุมปุ๊บ
แล้วก็ค่อยกะถูก
เราจะได้กะถูกว่าคืวามกว้างฝั่งนี้กับฝั่งนู้นจะเท่าไหร่เพราะว่า
อ ม อืมอืมอืม
อืม
นะเพราะเพราะถ้าเราขุดเลยปั๊บเราก็กะไม่ถูกละ
อืม
ก็อืม
ใช่ไหม อืม
ก็กะกว้างพอดีที่เรานอนกันได้นะ
ใช่ใช่
ก็พอดีเลยมั้ง
พอ พอดีแต่ความสูงอะไรเราค่อยวัดเราจะเอาขนาดไหน
อืม
ยูทูบเบอร์สิ่งที่มีแล้วรอดเลย แข็งแข็งแข็ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ประมาณนี้
ทางทางพุทธตามลงมาหน่อย อาจารย์ทำมันอีกนิด อ่ะพอ
เอามาบากไว้บากไว้เป็นรอย
มาไว้ปะ
บากมาไว้เป็นรอย
มาไว้กันอ่ะ
ได้แล้ว
ไม่อยู่
อ่าวางไว้ก่อนอ่าอันนี้ตรงนี้นะระดับนี้ ความกว้างมัน โอเคได้
เข้าเข้านะ
เออตรงนั้นแหละ เป๊ะ ล็อกไว้เลย
ต่อดูห้อง อีกนิดนึง เอาพอ
ประมาณนี้เหรอ
เออ
ประมาณนี้ใช่ปะ
เออ
ใช่
ก็ต้องเผื่อไว้นะคุณ
อืมใช่
โอเค
เราไว้ประมาณนี้
อ่าโอเค จัดเลยเพื่อน ไหนไหนไหน
ไหนดิเอามา
ไประวังโดนมือกันนะ
อืม
หมออยู่ไกลนะเฮ้ย
อืม ฟันเขาเยอะนะไอ้ฟันมัน
โอเคเหยียบอ่ะ โอเคเออห้าไม้คันหนึ่งอัน
อืมอันเล็ก
สอง ผม
ๆนี่
<laughs>
กลัวเมียไม่เป็นหรอกให้เราเสียระบบ
โอ้
เออเสียระบบพี่
พุทธ พุทธกลัวเป็นที่ไหนหรอเนอะ
อาจารย์ดิด
ตบดิ้นนะนะเพื่อนนะ
อาจารย์ดิดกลัวเมียไหมเนี่ย
โอ้อย่าให้บอกเลยพี่
อย่าให้บอก
ทำไมอ่ะ
อายเขาด้วย
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่กลัวเราแค่เขาเรียกว่าเคารพนะเพื่อนนะ
ใช่
เออใช่
ก็ยังไม่มีเมียจะไปกลัวได้ไงใช่ไหม
มาเถอะตบดิ้นนะจริงๆ เขาตบเราอะ เฮ้ยเพื่อน
เออ
มือมันแผล อืม เออเออ
อืมอืม
อืมโอเค
แล้วก็มัด
ไม่ต้องมาละ
เมียไม่เยอะทำไม่ได้เนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอางั้นใช่ไหม
ไม่ไม่ร่วง ไม่ร่วง
ยังไงบ้างพี่
แล้วไอ้ตัวเนี้ย
แข็งแรง
ไอ้ตัวตัวเนี้ย
ซิทซิทอัพได้ยัง
เสร็จรับแล้วเนี่ย
ตัวเนี้ย
อ่าตัวเนี้ยตัวนี้เราก็ตอกเข้าด้านข้างไงดิ
อืม
นะ ตรงนี้
เหมือนเกียร์เหรอ พอปะ
พอพอ
เหลือเฟือ
โอเค เชือกมา
ไม่แข็งล้าง
อ่ะมาให้ผมเลยพี่ ไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันดีกว่า แน่นเปี้ย
ที่พักของเราเนี่ยผมแล้วก็ดิด พี่หนุ่มนี่ได้ไปตัดไม้มาทำช่องคานที่เราจะทำการปูฟากนะครับ แต่ว่ารู้สึกเหมือนในช่วงเวลานี้มันเริ่มเย็นมากแล้วนะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะ ตัดไม้มาสับฟากทันหรือเปล่านะครับพี่ๆ ถ้าหากไม่ทันเนี่ยก็อาจจะเป็นในวันพรุ่งนี้ตอนเช้าอีกทีนะครับ ก็จะเป็นลอดช่วงคานระหว่างที่เราได้มัดจับกันสองด้านนะครับที่ผมได้ผูกกระดิดไปนะครับ ไม้ทั้งหมดนี้เจ็ดลำด้วยกันนะพี่ๆนะ อยู่ในช่วงระดับนี้นะครับ ก็ต่อไปนี้เดี๋ยว เราจะลงไปกินข้าวกันแล้วนะครับตั้งแต่เดินทางมาเนี่ยยังไม่ได้ กินข้าวเลยนะซึ่งพี่หนุ่มเนี่ยไปทำกับข้าวหุงข้าวรอผมกับดิดไว้นะครับ ในช่วงนี้เราไปกินข้าวก่อนครับพี่ๆเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยยังไงกันต่อเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะว่าเราจะไปตัดไม้หรือว่ามาสับฟากเลยหรือเปล่านะครับ กับข้าวเรียบร้อยแล้วครับพี่หนุ่ม
เรียบร้อยแล้วครับผมมาแล้วครับ
โอ้โห น่ากินมากเลยอ่ะพี่ใหญ่เรา
ของ ครับผมผม
ทั้งปลาย่างโอ้โหแล้วก็นี่ผัด
ทั้ง
ผัดผักหวานแล้วพี่
ใช่ใช่ใช่ผักผักหวานไก่ปลากระป๋อง
แล้วก็ ต้มมาม่านะ
ใช่ครับผม
ครับ
ไม่พ้นเลยมาม่าเนี่ยทุกอย่าง
ไม่มา ก็คือง่ายที่สุดแล้ว
ง่ายที่สุดแล้วครับ
เป็นอาหารคลีนสำหรับนักเดินป่าทุกๆคนนะครับ
ใช่ครับผม
โอเคต่อไปนี้เราทั้งสามคนเนี่ยจะมากินข้าวกันแล้วนะครับพี่ๆเหนื่อยหิวด้วย
ครับผมเหนื่อยมากหิวด้วยวันนี้เดินก็ไกลล็อกก็ล็อกโอ้โห
ใช่กว่าจะเจอที่พักได้นี่เป็นชั่วโมงนะ
ใช่ครับผม
ที่เราจะหาจุดทำเลได้นะครับ
นี่เหนื่อยนี่น่าจะกินข้าวได้เยอะ
แต่ว่าเวลา อยู่ในป่านี่แตกต่างกว่าที่บ้านนะพี่นะเวลากินข้าว
ใช่ใช่กินอะไรก็อร่อยนะแปลกเหมือนกัน
อืม
บิสมิลลาห์ อืม ไม่เบื่อกันเลยมาม่าค่ะ นี่น้ำพริก
พี่หนุ่มเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า
ดูฝีมือการทำกับข้าวนะอืม
โอ้ย เราไม่อยากจะคุยหรอกเราหาว่าโม้
อืม อืม
เด็กๆมันถึงได้รักกันนักกันหนาไง
อืม ก็เป็นได้อย่างเงี้ยนะเบีย
อืม
ก็หาทำกับข้าวไม่พูดด้วย
อืม
เด็กๆเผื่อเผื่อเด็กๆรักใช่ไหม
ว่างั้นแหละ
อืม
ตอนนี้ก็ผมดิดแล้วก็พี่หนุ่มเนี่ยได้ลงไป อาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวนะครับเพราะว่าทนจากความคันจากไม้ไผ่ไม่ไหวนะดิดนะ
ใช่ใช่คือไผ่นี้เหมือนที่เราบอกอะคนเยอะ
ใช่คนมันเยอะ แต่ว่าไผ่ที่เรามาในวันนี้ ลำต้นไม่ค่อยใหญ่เหมือนที่เราไปคัดห้างนะครับแต่ก็คันอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่
ก็ไปอาบน้ำให้สบายเนื้อสบายตัวกันนะครับทุกคนก่อนที่เราเนี่ย จะนอนกันในคืนนี้นะแต่ว่าในค่ำคืนนี้ผมกับเพื่อนดิดเนี่ยคิดว่าจะลงไปส่องดู
ใช่ใช่
สัตว์ที่ห้วยหน่อย
ใช่ใช่ก็คืนนี้เนี่ยพี่หนุ่มเนี่ยเป็นคนเฝ้ายาม
เฝ้าคนเฝ้ายามให้
<laughs>
นะครับเผื่ออาจจะเจอพวกกุ้งพวกปูอย่างเงี้ยนะครับพี่ๆอาจจะเป็นพวกกบอย่างเงี้ยแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราอาจจะมาทำอาหารกินกันนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราจะไปดูไอ้ตรงรูอ้น
รูอ้นที่เรามาเจอ
ใช่แต่ว่าเสียดายเราถ่ายไม่ทันนะเพื่อนนะ
เออเสียดายคือโอ้โหควักโทรศัพท์มาแล้วสักพักเข้ารูโอ้โหเสียดายมาก
ใช่ ตัวนั้นตัวน่าจะเป็นโลอ่ะ
น่าจะประมาณสองโลได้ตัวนั้นตัวใหญ่
ใช่ตัวใหญ่จริง ก็ที่พักของเราในวันนี้เราทำไม่เสร็จนะครับพี่ๆเราได้แค่ช่วงคานก็กะว่าในคลิปนี้จะเป็นสอง
ครับผม
อี พี นะครับมันอาจจะยาวเกินไปแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราทั้งสามคนจะมาตัดไม้ไผ่แล้วก็สับฟากปูอีกทีนึงนะครับ
ใช่ใช่
นะ เป็นไงบ้างครับพี่หนุ่ม
อืมก็ คันครับผมวันนี้คัน
นะตอนนี้ก็สบายตัวเรียบร้อยแล้ว
สบายตัวไปอาบน้ำแล้วนะครับอาบน้ำทีโอ้โหรู้สึกสบายเนื้อสบายตัวขึ้นเยอะ
ใช่ ครับ
คืนนี้ผมก็จะเฝ้าแคมป์นะครับผมส่วนน้องดิดแล้วก็น้องพุทธจะออกไปส่อง
ครับ ใช่
สัตว์ต่างๆทำอาจจะเจอมัน
เพื่อเราอาจจะได้หมกใบตองพรุ่งนี้เช้าสักเมนู
ครับผม <laughs> ก็ต้องรอ
วางไว้สูง
ก็จะให้เป็นพ่อครัวเป็นเชฟหนุ่มเหมือนเดิมนะ
ครับผม
ที่ทำอาหารให้เรากิน
ครับผมมีบุญนะ
<laughs>
<laughs> มีบุญ
โอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวต่อไปนี่นั่งกันสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะลงไปกับดิดนะครับถ้าหากได้อะไรก็เราจะค่อยถ่ายให้พี่ๆได้ชมกันอีกทีนะครับ
ใช่ ใช่ ก็ต้องดู
ส่วนใช่
เวลา
ใช่
เวลาเพราะเวลาสัตว์ออก
ใช่ครับ
ประมาณสักสองทุ่มครึ่งนะเพื่อนนะ
ใช่ นะครับพี่ๆก็บรรยากาศไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะพอดีพอดี
ใช่
อืมพอดีพอดี
ปานกลาง
ไม่ค่อยเย็นครับ <laughs> ดูดูใส่เสื้อไม่ค่อยเย็นเลยครับ
<laughs> เหมือนอยู่ในอันนี้เลยอะ
เออ
ใต้ไงพี่
ไม่ไม่ใช้ใช้ชีวิตอยู่ในในกลางทะเลสักสองคืน
โอ้โห
อืม
นะ
บนเกาะนะจริงๆพี่ชอบนะ
อยู่ อยู่ในทะเลเลยแบบ
ภูเก็ตนี่
อ๋ออยู่ในทะเลเลยเหรอ
เออเรานั่งเรือไงนั่งเรือไป
อ๋อ
อ๋อ
ตกหมึกอะ
อืมอืมอืม
ตกหมึกอะพวกตกหมึกอะดู
อืมอืม
อืมต้องกินเออต้องต้องมียาแก้เมานะ
เขามีอะไรพี่เข้าไปดูน่าจะมีที่พักหรือว่าอะไร น่าน่าน่าอยากทำอะใจแต่ไม่มีใครไปเพื่อน
มีมีคนไปแต่ไม่มีตังค์
นี่นั่นมันก็พูดทุก
แต่ถ้าภูเก็ตนี่มันอยู่ใต้สุดเลยปะ
กูไม่รู้ว่าที่ไหนแต่เขาบอกเกาะกูดอะไม่รู้
เก็ต เกาะกูดภูเก็ต
ใช่เหรอ
อืม
น่าไปทำน่า
แต่ถ้าเป็นเกาะเกาะก็น่าจะอยู่แถวใต้นะ
อืม
อืม
ในถ้าถ้าสมมติคุณมันไม่มีงานประจำนะชวนไปถ่ายคลิปอย่างนั้นแหละ
ไปได้
ใช่ไหม
คือ
ไปได้
คือสมมุติคนเราอ่ะเข้าป่าเสร็จเราก็ต้องไปทะเลบ้างไป
จริงไปได้ อืม
อืม
พวกอะไรอ่ะ
พี่ก็
เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
เออเปลี่ยนบรรยากาศ
พี่ก็ไปได้ไม่ใช่ปัญหา
ไม่แน่ก็ ไปป่าในเกาะนะพี่หนุ่มนะ
อืมเออ
เออ
ทำไปนอน
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แคมป์อย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็
อืม
อืม
บอกเขาให้พิเศษเข้าไปแล้วก็บอกวันค่อยมารับนะ
อืม เราต้องเปลี่ยนแนวใหม่ๆบ้าง
อืมแต่น้ำ
อืม
ไม่ใช่ว่า
นี่มันต้องไปเยอะ
อืม
ตอนยี่สิบลิตรดิ
น่าทำจัดเลย
นี่นะครับพี่ๆเรามาเจอกับ ตัวใหญ่นะ โอ้มันสู้ไอ้ดิด
มันสู้ไว้สู้ไว้ตัวนี้สู้ รอน้ำใส
เอา
เปิดทางน้ำเลยเพื่อน
แป๊บนึงนะ เขาจะละ
ใช่
จะละ
ใช่
ต้องฉมับให้อยู่ อืม
ได้ปะโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ดูนี่
ได้อยู่ ได้เรื่องอยู่
นี่ตัวนี้ตัวใหญ่นะ
นี่ครับ
อือหือ
เนื้อแน่นปักอยู่นะเพื่อนนะ
อ่าอ่าโอเค
ใส่ถุงก่อน
โอเคไปลุยกันต่อเลยเพื่อน
โอเค ครับ
นี่นี่
ได้ไหม
เฮ้ย
ตัวใหญ่ไหมดิด
นี่
อืม อู้ กุ้งเต้น หลายๆตัวก็ได้อยู่
อืม
อืม
เฮ้ยโอ้โอ้ยปลาช่อนตัวใหญ่เว้ย
ตัวใหญ่อยู่ไอ้เพื่อน
อือหือเอ้ยปลากั้งครับทุกคนปลากั้ง
อืม ปลากั้งปลากั้ง วันนี้เราได้ทั้ง กุ้งแล้วก็ ปลากั้งครับทุกคน
ใช่ใช่
ได้เรื่องอยู่
เรื่องไป
ไป เฮ้ยคนครับผมก็เจอปูตัวใหญ่นะครับ
ไปไหนแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่กลางกลางอ่างเพื่อน
โอ้โหนี่นี่นี่
นี่เลยเวลาจับปูนะครับง่ายๆ ข้างๆ กลุ่มช่วงนี้ปุ๊บื
อ ม
แค่นี้จวด
เพื่อนดูดิว่ามันท้องเปล่าเพื่อนเดี๋ยวจะได้ปล่อยถ้ามันท้องโอเคตัวผู้ไป
เดี๋ยวดูแล้ว อืม ตัวผู้
นี่โชว์หน่อยเพื่อน
นี่ให้ดู
นี่
ใหญ่อยู่ตัวนี้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อืม
ปูตัวแรกครับตัวใหญ่เลย
ปูตัวแรก กล้ามใหญ่
โอ้โหไปลุย
ไป ที่ไหนวะ
นี่นี่นะเจอ
อ๋อเจอละ
อ่าครับโอ้ เดี๋ยวเพื่อนจับปูอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่แป๊บนึงครับเพื่อนไหนไหนไหน
นี่นี่นี่
ดูนะ
เฮ้ยดิดดิด
โอเคจับเลยเพื่อน
จับแล้วนะ สายใหญ่สายใหญ่
ได้ นี่ได้ ดูดูท้องมันด้วยเช็คท้องหน่อยโอเคเพื่อนผ่าน
อืมโอเค สายใหญ่อยู่ สองตัวครับสองแต้ม ไป
ใช่
เออ
ลำบากไหมโอ้ได้ได้อยู่
แต้มที่สาม
มันอยู่มันอยู่ซอกหินนี่อีกตัวหนึ่งเพื่อน
ไหนวะ
ซอกหินเนี่ยที่เนี่ยเนี่ยสีดำเนี่ยนี่นี่ตรงไฟฉายนี่ นี่ไฟฉายเออที่เหยียบอยู่เออ
อ๋อ ข้างในเนี่ยนะ
เออนั่นแหละ ของแท้
ของแท้
อืม
โอ้สี่แต้มแล้ววะดิด
ไป
จับเหรอ
อืม เป็นไงเพื่อนมันเป็นไง
ไม่ได้ปะ
หืม
ไม่ได้กบ
มันมุดโคลนเหรอ
อืมมุดลงที่โคลน
ลองหาแตะโคนๆดูเพื่อน
เราลองให้น้ำใส่นะปะ
มันจะออกเหรอวะ
ไม่รู้ไงลองขึ้นไปดูข้างบน
โอเคไป
ครับพี่ๆครับตอนนี้ผมกับดิดเนี่ยก็ได้ กลับมายังที่พักที่เราได้ผูกเปนอนกันนะ ซึ่งมาถึงนี่ก็พี่หนุ่มนี่ก็ หลับเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าระยะที่เราไปนี่ก็เกือบเกือบจะ ชั่วโมงด้วยกันนะ ซึ่งสัตว์น้ำที่เราได้มาก็มีพวกปูนะครับแล้วก็ปลากั้งมาตัวหนึ่งนะตัวใหญ่เลย แล้วก็กุ้งนี่ก็จำนวนอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับพี่ๆอาจจะเอามาต้มมาม่ากินใน พรุ่งนี้ในตอนเช้าก่อนที่เราจะ สร้างที่พักกันต่อนะครับ ที่เราจะสับฟากปูพื้นในวันพรุ่งนี้นะครับ โอเคครับพี่ถ้าถ้ายังไงก็ในค่ำคืนนี้เราก็จะนอนกันแล้วนะดิดนะ
ใช่ครับผม
ก็จะมาเจอกันใหม่ใน อี พี สองนะครับในวันพรุ่งนี้เช้าว่าวันนี้ก็ สามทุ่มครึ่งแล้วนะครับก็ดึกอยู่พอสมควรนะครับทุกคน ถ้ายังไงก็มาเจอกันพรุ่งนี้อีกทีตอนเช้านะครับพี่ๆฝากติดตามกันด้วยนะครับ